500,000 บาทเนี่ยเกินแน่ๆเลยเนี่ยของชุดเนี้ย เนี่ยดูตามรูปนะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับวันนี้ก็กำลังมีงานด่วนนะครับที่จังหวัดน่านนะครับก็กำลังจะเดินทางไปนะครับก็เดี๋ยวซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับแล้วเดี๋ยวจะรีบบินไปนะครับพอดีมี FC จากทางบ้านนะครับส่งรูปมาประเมินราคาทางไลน์นะครับแล้วก็มีพระเครื่องนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะครับผมก็เลยเดินทางไปพบกับลูกค้าที่จังหวัดน่านนะครับเดี๋ยวใครที่ดูก็ติดตามมาด้วยกันครับว่าจะได้ซื้อหรือเปล่าเพราะพระที่ส่งมาเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะมีราคาผมว่าหมดนั่นนะน่าจะเกิน500,000นะแต่เจ้าของอ่ะ ยังไม่ต้องไปบอกเจ้าของนะเจ้าของก็ตั้งไว้แค่300,000เองเดี๋ยวเราไปดูครับว่าพระเครื่องเนี่ยที่เราจะไปดูที่จังหวัดน่านผมจะซื้ออะไรได้บ้างและจ่ายเงินสดไปในราคาเท่าไหร่ตามผมมาดูเลยครับ เดินทางไปกับ คุณนายแม่นะครับ กำลังเช็คอินตอนนี้อยู่ที่ นี่ครับ ดอนเมืองกำลังจะไปนะครับ กำลังรอเดินทางขึ้นเครื่องนะครับไปจังหวัดน่านนะครับไปหาลูกค้าตามที่เรานัดไว้นะครับก็นี่ตั๋วมาแล้วนะครับนี่กำลังจะขึ้นเครื่องนะครับเดี๋ยวเครื่องขึ้นปุ๊บลงปั๊บแล้วเราก็จะได้รู้กันครับว่าของมีหรือเปล่าและของที่เราจะไปดูแท้ไหมและจะจ่ายเงินเท่าไหร่ตามผมมาดูเลยครับ ถึงน่านแล้วครับทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับก็ถึงน่านแล้วชั่วโมงกว่า หลับสบายนะครับก็มาถึงนะครับจังหวัดน่านนะครับ อากาศไม่ค่อยหนาวนะครับแล้วเดี๋ยวนัดไปดูพระเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพอดูพระเสร็จปุ๊บก็จะตินั่งเครื่องกลับเลยนะครับไม่รู้ว่ามีไฟหรือเปล่านะครับให้ลูกน้องจองให้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าพระ ที่เรามาซื้อกันถึงจังหวัดน่านจะเป็นพระอะไรและจ่ายเงินสดไปเท่าไหร่ตามผมมาครับ เราก็ได้ไม่ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับก็ได้มาเช่าพระของพี่เก่งนะครับที่อยู่จังหวัดน่านนะครับตอนนี้ก็ ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับคิดตังค์ออกมาแล้วพี่เก่งเนี่ยทีแรกตั้งใจว่าจะขาย 300,000ก็ตอนนี้นะครับคิดตัวเลขออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับเรามาดูองค์แรกก่อนเลยนี่องค์นี้องค์แรก
ใช่ครับ
สมเด็จ
ครับองค์นี้
170,000
อันนี้ของพี่ชาย
อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็แยกให้เขาไปแล้วกันนะอันนี้170,000นะครับ ราคาอันไหน ถ้ามันไม่ได้ถ้าไม่ชอบใจในเรื่องราคาบอกได้เลยนะครับก็แล้วก็อันนี้หลวงปู่ทวด3องค์นะครับ 3ทีละอัน3องค์อันนี้นะครับ140,000 บาท นี่ครับ1 2 3นะครับ140,000นะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆเลยครับก็จังหวัดน่าน จังหวัดน่านแล้วก็อันนี้หลวงปู่ทวด2องค์นะครับ 80,000นะครับอันนี้140,000นะครับแล้วก็อันนี้หลวงปู่ทวดหลังหนังสืออันเนี้ยที่ราคามันไม่ได้แพงแบบอันนี้เพราะมันเป็นรุ่นหลัง อันนี้ออก05นะครับอันนี้เป็น05แต่อันเนี้ยเป็นหลังหนังสืออันเนี้ยเป็นแบบปั๊มไม่เหมือนกันนะครับแบบนี้ก็ หน้าบี้ๆหน่อย10,000นะครับแล้วก็ พระพุทธชินราชอินโดจีน3องค์ นะครับพี่เก่งลองดูเรื่องราคานะครับ3องค์เนี้ยผมประเมินให้ในราคา 40,000 บาท นะครับ อันนี้เหรียญ ปูดูนะครับ2เหรียญนะครับเดี๋ยวผมขอดูอีกที เหรียญน่ะเก็บดีนะแต่ผิวไม่มี
อันนี้เป็นของรุ่นพ่อรุ่นแม่เหรอครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ มีรอยลักษณะแกะทองไปขายด้วยเหรอครับ
ใช่ครับตอนนั้นกลางช็อตครับ
<laughs> ตรงดีตรงดีน่าจะเลี่ยมทองมาก่อนนะครับ
ใช่ครับทองเก่าครับเป็นทองเก่าทองรุ่นพ่อแล้วครับห้า
อ๋อ พวกทองพวกที่เลี่ยมพวกเนี้ยถ้ารอบหน้าครับลองส่งรูปมาประเมินก่อนผมซื้อดีกว่าร้านทองแน่นอน
อ๋อครับ
มีพวกพระเลี่ยมทองกรอบทองคำเหรียญทองคำอะไรที่เป็นพวกเกี่ยวกับทองคำ
อ๋อ อ๋อที่รับซื้อด้วยใช่ไหมครับนี่ครับ
ใช่ครับ พวกเครื่องประดับสร้อยอะไรพวกเนี้ย
โหที่บ้านเต็มเลยครับเดี๋ยวนี้
ลองส่งมาดูเพราะผมดูจากหน้าพระแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเสร็จชุดนี้เดี๋ยวก็ไปหยิบมาดูได้เลยนะครับได้ครับ
ได้ครับ มันเป็นของบรรพบุรุษครับพวกนี้
ใช่ไหม
ใช่
ของที่บ้านเหรอครับ
ใช่
เอาแล้วไม่มีคนสืบทอดต่อเลย
อ๋อไม่มีใครเล่นหรอกครับไม่มีใครชอบหรอกครับให้ลูกลูกก็ไม่เอาครับผมก็เลยมา search หาดูว่าใครรับซื้อเจอของคุณแบงค์นะครับผมก็เลย
เป็นปัญหาที่เจอทุกบ้าน เป็นปัญหาที่เจอทุกบ้านเอาของเราก่อนอันนี้2องค์นะครับอันนี้2องค์70,000นะครับนี่ผมวางไว้ให้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาไล่ดูอันนี้2องค์70,000นะครับแล้วก็ พระ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9องค์เนี่ยอันนี้องค์ละ 1,000 บาท9องค์ 9,000 ครับ ทั้งหมดยอดรวมเดี๋ยวผมคิดให้ทีนึงครับแป๊บนึงนะครับ ตัวเลขที่ออกจ่ายที่จังหวัดน่านเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ห่างจากสนามบินเท่าไหร่ผมเมื่อวานขับรถมาแป๊บเดียวเอง
ประมาณ15 นาทีเองครับนี่อันนี้เป็นเมืองครับ
ในตัวเมืองใช่ไหมครับ
ในตัวเมืองครับในตัวเมืองครับ
ทั้งหมด 519,000 พี่ลองคิดดูก่อนครับ แล้วอันไหนองค์ไหนที่จะไม่ขายหรือว่าจะเก็บไว้ ลอง
จริงๆแล้วว่าไอ้ของพวกนี้ผมว่าจะขายหมดทั้งบ้านเลยนะครับเพราะว่าไม่มีใครสานต่อแต่จริงๆแล้วผมตั้งใจไว้แค่300,000เองครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับนั่นแหละครับผมตีความตามความจริงตีทีละองค์นะครับ
โอ้โหได้ถึง500,000เลยครับเดี๋ยวผมไม่น่าเชื่อนะครับ
คือ 519ครับพี่ลองคิดดูอีกทีแล้วกันครับ
ไม่ ครับเดี๋ยวผมคิดดู
ลองคิดดูอีกทีครับตามบินนี้เลยครับนี่ไล่มาตั้งแต่องค์นี้ 170,000นะครับ3องค์ 140,000นะครับแล้วก็อันนี้ 80,000นะครับ แล้วก็
นี่สามองค์หมื่น
อันนี้ 10,000ครับ แล้วก็อันนี้3องค์ 40,000
อ๋อ นี่10,000
นี่ 10,000ครับแล้วก็อันนี้3องค์ 40,000นะครับแล้วก็อันนี้คู่นี้ 70,000นะครับแล้วก็นี่องค์ละ 1,000 9องค์
โอเคครับ
9,000ลองพี่ลองกดอันนี้ที นะครับเดี๋ยวผมติดเงินสดมาด้วย520,000
โอเคครับ
519,000
พอดีเป๊ะ
นะครับอ่ะอันนี้ 500,000 1 2 3 4 5อันเนี้ยผมเพิ่งตัดจากลูกมาถ้าไม่นี่ พี่ลองนับดูก็ได้ครับ
ได้ครับ
500,000นะครับ
อันนี้ผมไม่นับนะครับพี่
ได้5ปึกนะครับพี่ลองนับดู1 2 3 4 5 6 10 501,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 519,000ผมให้พี่ 520,000พี่รบกวนนับเศษก่อนครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
นับเศษก่อน เอาเป็นว่า FC ครับท่านใดนะครับมีพระเครื่องแล้วอยากจะขายก็ลอง add ไลน์มาเนี่ยพระแค่นี้จ่าย 519,000เนี่ยพระแค่ไม่กี่องค์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21พระ21องค์จ่าย 519,000 ใครที่มีของเก่าอยากจะขายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชาเนี่ยอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วมีของอยากจะขายผมเดินทางไปหาคุณแน่นอนครับวันนี้ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณลาไปก่อนร้านเนี่ยปิดคลิปที่นี่เลยจังหวัดน่านนะครับเดี๋ยวพบกันที่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวจะรีบกลับไปครับสวัสดีครับ ไป สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชาของเก่าของมีค่าทุกชนิดท่านใดอยากส่งรูปประเมินราคาทางไลน์ได้เลยครับหรือถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ